สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่า ORICEZA ค่ะ ORICEZA นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้สารสกัดจากน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวค่ะ แต่เขามีความโดดเด่นตรงที่เขาได้รับนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นแหล่งผลิตที่ ได้น้ำมันรำข้าวที่มีสารแกรมมาออเรซานอลสูงมากนะคะ ซึ่งเรากินน้ำมันรำข้าวเพราะเราต้องการสารแกรมมาออเรซานอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะ เขาจะช่วยดูแลเรื่องของ4ห้องหัวใจกับ1สมองค่ะ สารแกรมมาออเรซานอลนะคะ จะไปปรับสมดุลให้กับฮอร์โมนของเราทำงานได้มีประสิทธิภาพทำให้ลดไขมันในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเราสะอาดนั่นเอง พอหลอดเลือดเราสะอาดการไหลเวียนของเลือดก็จะดีทำให้การส่งสารอาหารสู่เซลล์ต่างๆมีประสิทธิภาพ และเขายังมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเลซิตินค่ะ เลซิตินนะคะเป็นสารที่อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้ว แต่ว่าเขาจะผลิตลดลงไปเรื่อยๆ ตามอายุแล้วก็ตามความเสื่อมของร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงควรทานเสริมเข้าไปนะคะ เพราะสำคัญสุดๆเลยก็คือระบบสมองแล้วก็ประสาท เลซิตินจะเป็นตัวช่วยปกป้องนะคะ ระบบสมองแล้วก็ประสาททำให้ไม่เสื่อมง่ายนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งตัวสำคัญนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ สารเซรามายค่ะ เซรามายนะคะมีอยู่ที่ผิวเราอยู่แล้ว แต่จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 30 ผิวของเราจะมีเซรามาย 100% แต่ถ้าเกิดว่าเรา อายุมากขึ้น 30 ปีขึ้นไปมันจะลดลงไปเรื่อยๆหรือบางคนนะคะ การผลิต เซรามายน้อยก็จะทำให้เกิดสะเก็ดเงินหรือผิวแพ้ง่าย นั่นก็ต้องเฝ้าระวังเลยนะคะว่าอนาคตผิวของเราก็จะแพ้ง่ายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทาน ORICEZA เราก็จะได้เซรามายไปทำให้ผิวชุ่มชื้น นุ่มลื่น สดใสไม่เหี่ยวง่าย และที่สำคัญนะคะทำให้ผิวไม่แพ้ง่ายอีกด้วยค่ะ และอีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ โคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ORICEZA ของเรานะคะมีโคเอนไซม์ Q10 ซึ่งเป็นพลังงานของเซลล์ทุกส่วนในร่างกายโดยเฉพาะหัวใจค่ะ โคเอนไซม์ Q10 นะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของความสวยงามนะคะ แต่จริงๆแล้วโคเอนไซม์ Q10 เป็นพลังงานเซลล์ที่สำคัญมากๆ ถ้าเซลล์ของเรานะคะ ไม่มีพลังงานก็เหมือนกับว่าเซลล์เรามันหลับอยู่ ถึงเรา เอาสารอาหารดีๆเข้าไปให้มัน มันหลับมันไม่ตื่นขึ้นมากินก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ โคเอนไซม์ Q10 คือพลังงานที่จะช่วยปลุกเซลล์ของเราให้ตื่นมารับสารอาหารมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราทาน ORICEZA เราจะได้ ส่วนสำคัญที่ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งมีออร่าทำให้ระบบสมองแล้วก็ประสาท มีฟังก์ชันในการทำงานได้อย่างดีขึ้น และทำให้หลอดเลือดของเราสะอาดการไหลเวียนของเลือดเราดี เขาจึงเป็น อาหารเสริมสามัญประจำบ้านที่ใครๆมักจะชอบพูดกันนะคะ เราอยากดูแลสุขภาพให้มีภูมิต้านทานที่ดี สิ่งสำคัญคือการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญ ก็ไม่ต้องเครียดทำได้ไหมคะ ถ้าทำไม่ได้ เรามีตัวช่วยที่ทำให้คุณง่ายต่อการดูแลมากขึ้นค่ะ ORICEZA คือทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพกันทุกคนนะคะ